นี่ซื้อผักแล้วทำไมไม่ยอมจ่ายตังค์วะ
โอ๊ยฉันก็แค่
นี่ เจ้าค่ะเอ้ยทุกคนคะดูค่ะอีนี่ค่ะมันสั่งผักแล้วมันก็ไม่ยอมจ่ายเงินค่ะมันจะเอาผักไปแล้วค่ะทุกคนแหกตาดูเลยค่ะฮัลโหล
เออจ่ายก็ได้ อะ
เอาไป ใช้ไม่ได้เลยคนสมัยเนี้ย ผักไหมจ้าผักสดๆเลยจ้า
แกดูดิผักกาดน่ากินมากเลยอ่ะ
อันเนี้ย30 บาทเองนะหนู
หุยแกผักกาดขาวนี่ก็น่ากินอ่ะ
อันนี้ก็30จ้ะ
เฮ้ยแกฉันว่าเราทำมะเขือกินกันดีไหม
น่าสนนะหุยแกหรือว่าเราทำกะหล่ำปีทอดน้ำปลาดีอ่ะ
อืมอุ้ยอันนี้ก็น่ากินแกดูดิ
อุ้ยอันนี้ก็ดูสดมากเลยอ่ะเอาไปใส่ชาบูต้องอร่อยแน่เลย อุ้ยแกแต่ คิดไปคิดมา ฉันอยากกินแกงกะหรี่มากกว่าวะ
เอางั้นเหรอ เอองั้นเราไปดูร้านอื่นก่อนดีไหม
เดี๋ยวจ้ะหนูอ่ะนี่จ้ะ500 บาทจ้ะ
อะไรวะแก
เอ้า ก็เจ๊เห็นหนูเลือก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 เจ๊ก็เลยหยิบใส่ถุงให้แล้วจ้ะ
เออเจ๊คะแต่พวกหนูยังไม่ได้บอกว่าจะซื้อเลยนะคะ
อ้าวอีน้องสองคนนี่เอาละเอาละเอาละเนี่ยมาหยิบผักฉันจนมันช้ำไปหมดเนี่ยฮะแล้วจะบอกว่าไม่ซื้อเหรอฉันจะประจานจริงๆนะอะ
โอเคจ้าจ้า โอ้ย ถอยนะเจ๊
500จ้า อ่ะนี่จ้ะ ผัก วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะหนู มัน
เอ้า ดาวพิมพ์ทำไมซื้อผักเยอะจังอะแล้ว ทำไมทำหน้าอย่างนี้อะ
ก็อีเจ๊ขายผักในตลาดอะดิ ฉันนะยังไม่ทันบอกว่าจะเอาแค่ชี้ชี้เลือกเลือกดูเจ๊ก็หยิบหยิบหยิบใส่ถุงให้อย่างไวเลยแถมมาเก็บตังค์ผู้ชายอีกนะตั้ง500แน่
อ๋ออีเจ๊มือไวคนนั้นนะใครมาซื้อผักแถวเนี้ยก็โดนประจำแหละนี่วันก่อนฉันก็โดนวันเนี้ยฉันก็เลยว่าจะมาสั่งสอนเจ๊กันสักหน่อยคอยดูนะ
300 บาทพอดีจ้ะพ่อหนุ่ม
อะไรอะเจ๊ ผมกำลังดูอยู่นะไม่ได้ซื้อซะหน่อยนี่
เอาใส่ถุงแล้วก็ต้องซื้อสิจ๊ะ
อะไรวะทำแบบนี้ได้ไงอะทุเรศวะจะมาจะเยียดขายให้กันแบบนี้ไม่ได้นะเจ๊
อ๋อ ยัดเยียดอะไรกันพ่อหนุ่มก็เจ๊เนี่ยเห็นว่าพ่อหนุ่มเนี่ยเป็นผู้ชายคงจะเลือกซื้อผักไม่เป็นไอ้เจ๊ก็ใจดีเลือกให้ยังมาว่าเจ๊อีกอ่ะซื้อเสร็จแล้วก็รีบๆไปซะเดี๋ยวลูกค้าคนอื่นเขาจะมาซื้อมันบังหน้าร้าน
อะไรวะ
ผักจ้า ผักสดๆจ้า
ซื้อผักหน่อยสิเจ๊ อ่ะเดี๋ยวสิ ฉันยังไม่ได้เลือกผักเลยนะ
วันนี้คนสวยอยากกินอะไรละจ๊ะ เลือกได้เลยนะ
วันนี้ฉันว่าฉันจะมาเหมาผักทั้งหมดของเจ๊อะ แต่รบกวนช่วยเอาไปส่งที่รถได้ไหม
จริงเหรอจ๊ะ ได้ เดี๋ยวเจ๊เอารีบเอาไปส่งให้เลย
งั้นรีบตามมานะ เดี๋ยวฉันรอที่รถ
จ้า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 เดี๋ยวเจ๊ตามไปนะ อะไรวะเนี่ย อุ้ย มาแล้วจ้ะ เฮ้ย ไม่ต้องห่วง รับรองสดใหม่ทุกอย่าง
ฉันว่าฉันไม่ซื้อผักของเจ๊แล้วล่ะ ดูจากที่เจ๊ขนผักมา ผักคงจะช้ำหมด ไปทำอาหารก็คงไม่อร่อย
อ้าวอีนี่ มึงวอนซะแล้วเนี่ยกูขนมาเนี่ย หลังกูแทบจะหัก แล้วมึงบอกไม่ซื้อ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ กูจะประจานให้คนเขารู้กันทั้งตลาดเลย ว่ามึงเนี่ยสันดานต่ำแค่ไหน เจ้าค่ะเอ้ย อีนี่จ้ามันซื้อผักแล้วมันไม่ยอมจ่ายตังค์เว้ย
เจ๊นั่นแหละ ที่โกงกินคนอื่น เอาสิ ที่เจ๊ประจานฉัน กับที่ฉันประจานเจ๊ลงโซเชียลเนี่ย ใครมันจะมีน้ำหนักมากกว่ากัน
อะไร ใครโกง คนอย่างกูเนี่ยไม่เคยโกงใครเว้ย มึงมีหลักฐานไง
นี่
แล้วยังมาว่าเจ๊อีก อ่ะ เอาไป ซื้อเสร็จแล้วก็รีบๆไป เดี๋ยวลูกค้าคนอื่นก็จะมาซื้ออยู่ มันบังหน้าร้านโอ้
อะไรวะ
ตอนนี้เจ๊ดังใหญ่แล้วนะ มีแต่คนถล่มด่าทั่วโซเชียลเลยล่ะ
โอ้ยดูสิไอ้เจ๊นี่ยังไงนิสัยไม่ดีเลยนะจะบอกให้
ผักไหมจ้า ผักสดๆเลยจ้า หนู เอาอะไร ฮะ กระหล่ำไหมกระหล่ำเอากูดมะนาวมีนะอ่ะ หนู ต้มขาไก่เอาขามียังค่ะ ร้านเจมี เอา ผักสดๆจ้า โอ้ย ทำไมไม่มีใครมาซื้อเราเลยวะ
เฮ้ยอย่าไปซื้อนะร้านนี้ไอ้
เออ แกอย่าไปเฉียดอย่าไปเข้าใกล้เลยนะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวมันยัดเยียดผักให้เราอีก
เออ มีแต่ไฝแต่ไม่มีมารยาทเลย
ไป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  ซื้อเลย
ผักไหมจ๊ะ